วันนี้เสนอตอนโอนแล้วนะ โอนแล้วนะมันเกี่ยวอะไรคุณผู้ชมคงจำได้นะครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา 27 สิงหาคมเนี่ยมันครบกำหนดฝากขังผลัดที่ 7 และครบ การขังครั้งสุดท้าย 84 วันในคดีของน้องชมพู่นะครับที่ลุงพลหรือว่านายชัยพลวิภาตกเป็นผู้ต้องหา พนักงานอัยการเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดีเนี่ยไม่สามารถมีคำสั่งทางคดีได้ทันทำให้ลุงพลก็รายงานตัวกับทางผู้ใหญ่บ้านกกตูมครับผู้ใหญ่ลิขิตเชื้อคนแข็งตามคำสั่งของศาลจังหวัดมุกดาหารเป็นวันสุดท้ายเมื่อ 27 สิงหาคมที่ผ่านมา แต่หลายคนบอกว่าอ้าวอย่างนี้ลุงพลเนี่ยคดีเนี่ยจะยังไงล่าสุดอัยการจังหวัดมุกดาหารบอกว่าสาเหตุที่ทำสำนวนคดีน้องชมพู่ช้าครับเนื่องจากว่าต้องรอบคอบในการดำเนินการและเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจจึงจำเป็นจะต้องทำให้รัดกุมที่สุดครับ มีสัญญาณว่าคาดว่าอีก2สัปดาห์ครับจะสรุปสำนวนส่งฟ้องศาลนะครับไม่ใช่หมายความว่าอ๋อพอครบแล้วก็เงียบๆไปไม่ใช่นะครับอีก2อาทิตย์เดี๋ยวมาว่ากันแต่ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้มาจากทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดครับทนายความของลุงพลเนี่ยไปรับเงินคืนประกันตัวในคดีนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย 180,000 บาท สงสัยไหมคุณผู้ชมว่าเงิน 180,000 บาทเนี่ยจะเก็บไว้ที่ไหนจะเก็บไว้ที่ทนายตั้มหรือจะเก็บไว้ที่ใครปรากฏว่าคำเฉลยมันอยู่ใน YouTube ของ เมียทนายตั้มฮะหลังบ้านทนายตั้มเนี่ยแหละเงิน 180,000 บาทเงินประกันตัวในคดีน้องชมพู่ทนายตั้มโอนคืนให้กับป้าแตนสมพรหลับโพแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเดี๋ยวทนายตั้มให้เหตุผลอย่างไรลองไปฟังบางช่วงบางตอนครับ
ไปทำเรื่องขอคืนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับค่าประกันตัวลุงพลทีนี้เนี่ยผมเนี่ยเป็นนายประกันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยศาลเขาก็จะต้องโอนเงินแต่เดี๋ยวโอนเข้าบัญชีผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวว่าเราจะโอนให้ลุงพลก่อนเลยคืนไปนะครับ เดี๋ยวขอเลขบัญชีหน่อยป้า180,000นะลุงนะ เรียบร้อยนะครับอันนี้ คืนเงินให้ป้าแตนสมพรหลาโพ จำนวนเงิน 100,000 บาท 180,000 บาท โอเคเรียบร้อยแล้วครับป้าแตนครับ เดี๋ยวส่งไลน์เข้าไปให้ครับครับครับอันนี้สำรองไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวที่หน้าศาลเขาโอนให้ผมเอง
นี่โชว์เรียบร้อยนะว่าโอนเงินคืนเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเงินประกันตัวที่ทนายตั้มโอนคืนให้กับป้าแตนนะครับคือคดีที่ผ่านมานะครับมีการใช้เงินประกันเพื่อปล่อยตัวชั่วคราวพูดง่ายๆว่าประกันตัวออกมาเนี่ยแหละฮะ
ครับ
คดีทำร้ายนักข่าววงเงินประกัน 80,000 บาทใช้หนังสือรับรองกรมธรรม์อิสรภาพเป็นหลักประกันส่วนคดีก่อสร้างวังพญานาควงเงินประกันนะครับคนละ 100,000 บาทคดีนี้มีจำเลย3คนก็คือลุงพลแล้วก็ยูทูบเบอร์อีก2คน ใช้หนังสือรับรองกรมธรรม์อิสรภาพเป็นหลักประกันเช่นเดียวกันเนี่ยแหละครับ
ครับ
ก็ออกมายืนยันชัดเจนว่าไม่ได้มีหมกเม็ดอะไรนะโอนคืนเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ครับผม
ขณะที่เมื่อวานที่ผ่านมาครับทั้งตาชาญยายสมควรน้าแตน้าต่ายไปรวมตัวกันที่นาของน้าแตแต่ปรากฏว่ามีการพูดถึงในสังคมออนไลน์ที่ถามเรื่องว่าใครในครอบครัวเนี่ยจบปริญญาตรีบ้างนะฮะมีคนถามเข้าไปใช่ไหม
ใช่
ว่ามีใครจบป.ตรีบ้างนะครับตาชาญก็ตอบว่ามีแค่ น้าสายฝนหรือว่าน้าฝนนี่แหละลูกสาวที่จบปริญญาตรีแต่ตรงนี้ครับที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ ปรากฏว่ามีจังหวะหนึ่งที่ณแตเรียกแม่น้องชมพู่นะครับก็คือณแตเนี่ยเป็นน้องชายของแม่น้องชมพู่นี่แหละ
ใช่
เรียกว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยครับ
มีคนถามว่า
ไผถาม
ป้าแตนเนี่ย
ไผถาม
ป้าแตนกับ ว่าเขาบอกอีกพูดหนึ่งบ่ได้เลยเขาจะแจ้งจับข่อยเลย ข่อยเป็นน้องเขาไปติดคุกเรียบบ่เนี่ย
เขาตัดญาติผู้แห้งเรา
ผู้สูญเสียเนี่ยผู้สูญเสียเนี่ย
ว่าไทยฮอ
เขาจบปริญญาตรีบ่เจ้าน่ะป้าแตนกับผู้สูญมีจบปริญญาตรีไหมเถียงกัน
นี่แหละครับคือสรุปแล้วป้าแตนเนี่ยจบผู้ช่วยพยาบาลก็เทียบเท่ากับชั้นม.6 ส่วนผู้สูญเสีย พูดชื่อได้ครับเราพูดแล้วกันก็คือแม่น้องชมพู่เนี่ยจบชั้นม.6 เช่นกันและลูกๆทุกคนเนี่ยตาชาญกับยายสมควรเนี่ยส่งให้เรียนจบอย่างน้อยคือม.6 และการเรียกแม่น้องชมพู่ว่าผู้สูญเสียของคนในครอบครัวป้าแตนหรือแม้แต่คำว่าเขาตัดญาติเราแล้วของน้าต่าย อาจจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนบางอย่างระหว่างครอบครัวป้าแตนและครอบครัวแม่น้องชมพู่นอกเหนือจากการว่าเกรงว่าจะถูกฟ้องดำเนินคดีนั่นเอง
โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอพี่น้องมันแตกกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอคือจริงๆแล้วนะแต่ก็คือ น้องชายของแม่น้องชมพู่ถูกไหม
ครับ
แล้วก็ป้าแตนก็เป็นพี่สาวของแม่น้องชมพู่ถูกไหม แล้วคือเขาจะไม่นับญาติกันแล้วเหรอฮะ
คือถ้าดูจากการนำเสนอข่าวคืออันนี้เราไม่ได้มายุแยงตะแคงรั่วนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเราดูจากที่ผ่านมา คือแทบจะเรียกว่าแม่น้องชมพู่ ก็อยู่กับครอบครัวของตัวเองไปแล้ว
โดดเดี่ยวเลยอ่ะ
คือแทบจะไม่เคยเห็นว่ามาหาตาชาญมาหายายสมควรเลยอ่ะ ไม่มีเลยนะในคลิปอะไรต่างๆก็ไม่เคยเห็นเลย นะครับอ้าวทีนี้เราปิดท้ายกันที่ตรงนี้ดีไหมฮะคุณผู้ชมนี่ครับ แม่น้องชมพู่ปรากฏซื้อปลาไหลเต่าแล้วก็หอยโข่งครับมาปล่อยลงน้ำเพื่อทำบุญให้กับน้องชมพู่หลังจากที่ลุงพลถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาในคดีน้องชมพู่แต่ที่น่าสนใจคือจำนวนสัตว์น้ำที่ปล่อยลองไปฟังครับแม่น้องชมพู่พูดเรื่องการปล่อยสัตว์น้ำอย่างไร
มาทำบุญให้ชมพู่นะคะ วันนี้ วันที่ผู้ต้องหา เขา รับทราบข้อกล่าวหา รับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมก็คือ ฆ่าโดยเจตนานะคะ อันนี้ปล่อยเต่า5ตัวเลย เต่าเป็นพี่น้องกันนะนี่เห็นไหม วันนี้ผู้ต้องหาเขาได้ รับข้อหาที่หนักที่สุดแล้ว สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมใครสร้างกรรมก็ได้รับผลกรรมนะคะ พ่อกับแม่ก็ดีใจนะ ไถ่ชีวิตสัตว์ไถ่ชีวิตเต่ามาปล่อยด้วย เพราะว่าเต่าเป็นสัตว์อายุยืนทำบุญค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะบ้านนู้นเขาไม่พูดชื่อบ้านนี้บ้านนี้เขาก็ไม่พูดชื่อบ้านนู้นเหมือนกัน
ครับ ถูกต้อง
เนี่ยฮะแม่น้องชมพู่พูดถึงผู้ต้องหาซึ่งมันก็พูดได้แหละว่าเป็นลุงพลเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ถูกออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนี้ครับแม่น้องชมพู่ก็พูดปิดท้ายบอกว่าการที่ผู้ต้องหาถูกตั้งข้อหาสูงสุดก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ยถือว่าเป็นวันดีๆของครอบครัวเราขอให้พวกเราโชคดีตลอดไป
ใช่
ถึงแม้ว่าเคยผิดหวังบ้างแต่ไม่เคยมีใครผิดหวังตลอดชีวิตและเหมือนครอบครัวเราได้รับความสุขมากขึ้นขอบคุณกระบวนการยุติธรรมและทุกฝ่ายนะครับที่ทำให้คดีน้องชมพู่ คืนความสุขให้กับครอบครัวของเรานะ
ครับ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง